กราบสวัสดีพี่พี่น้องสุขผู้สุขคน วันนี้พบกับเต้งพออยู่เช่นเคยครับ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมาฉีดยาก็พี่น้องเอ้ยภารกิจก่อนเลิกงาน วันนี้โอ้ยมีอุปกรณ์พี่น้องมีอุปกรณ์ โอ้ย วานมนุษย์อวกาศพี่น้องวันนี้มาฉีดยา เมื่อกี้บ่ได้ใส่ครับ เดี๋ยวนี้เริ่มคิ้วแล้ววันนี้ <laughs> เริ่มมีอาการเมา ตรงนี้เนาะ ป้องกันจักหน่อยพี่น้อง เลยมาฉีดยาก็เลยพี่น้องวันนี้ เห็นไหมครับ โอ้ย พิษก็หายใจบ่ออกเลยมัน เอาละพี่น้องเริ่มแล้ว เอาละ ครับ ฉีดยาแบบนี้ครับก่อนเลิกงานครับหนึ่งชั่วโมง นะครับ อืม นี่ใส่หน้ากาก ปิดดังจักหน่อยครับรู้สึกเริ่มจะเมาแล้ว <laughs> เริ่มเมายาแล้วครับช่วงนี้ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ